ผมขอโทษด้วยนะครับคุณราคี ลูกชายของคุณคารานเขาพูดถูกแล้ว ผมไม่รู้ตัวว่าผมพูดแรงเกินไป
ไม่ค่ะหมอ เขาน่ะผิดมากเลยค่ะ เขาพูดผิดมากๆเลย เขาไม่คิด เขาพูดจาอะไรไม่เข้าท่าแล้วก็ไม่มีสติ ตอนนี้เขาก็ยังโกรธมากอยู่ ความโกรธของเขาน่ะ มันไม่ปกติเลย เขากำลังสู้กับตัวเอง พยายามเอาชนะหัวใจตัวเองอยู่ คารานน่ะเป็นคนที่เป็นฝ่ายถูกเข้าหาเสมอ เมื่อมันเป็นเรื่องของความรักน่ะ เขาระบายความในใจไม่เป็น ไม่มีใครที่เข้าใจคารานได้เหมือนเธอคนนั้นอีกแล้วล่ะค่ะหมอ และก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี่ยมาเฮสเขาเคยกวนใจฉันในเรื่องเล็กๆ เราจะเถียงกันบ่อยๆ ตอนเขาหากระเป๋าไม่เจอ เขาก็จะพึ่งฉัน ราคีอันนั้นอยู่ไหนเอามาให้หน่อยราคีนั่นราคีนี่ ฉันก็จะช่วยเขา แต่ตอนนี้ เขาพูดกับฉันยังไม่ได้เลย เขาเอาแต่นอนอยู่บนเตียงแบบนี้ค่ะ เมื่อไหร่เขาจะตื่นคะหมอ บอกฉันที เมื่อไหร่เราจะเถียงกันได้อีก
คุณราคีครับที่ผมบอกว่ามีโอกาส 70% ที่คนไข้จะไม่ฟื้นผมโกหกนะครับ ที่จริงผมโกหกคุณเพราะความจริงก็คือ 90% เลยนะครับที่คนไข้จะไม่ฟื้นจากโคม่ายังไงก็ไม่หายครับ คุณมาเฮสน่ะบาดเจ็บภายในมากจริงๆนะครับ ตามความเห็นของผมผมไม่คิดว่าเขาจะหายจริงๆนะครับ
อะไรนะคะ
มันคือความจริงครับคุณราคี
คุณหมอคะฉันขอแล้วนะอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครในครอบครัวของฉันนะ ไม่อย่างนั้นทุกคนคงจะสิ้นหวังกันหมดเลยล่ะค่ะ ครอบครัวฉันจะต้องเสียใจกันมากแน่ๆเลย ขอแล้วค่ะ ให้มันเป็นเรื่องระหว่างเรานะคะหมอ อย่าให้ใครรู้เด็ดขาดเลยนะคะ ฉันขอแล้วค่ะหมอช่วยฉันด้วยนะคะ ได้โปรดอย่าบอกใครนะ
ยินดีด้วยนะที่ปีตาจะได้แต่งงานแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะ เธอชอบกินขนมใช่ไหม งั้นก็ไปเลยจ้าไปเลยตามสบายเลยนะ
อ๋อโอเค อ๋อค่ะ
อืม
ป้าคะ
เอาว่าไง
ป้าเลือกผู้ชายหล่อให้ปีตาจริงๆเลยอะ แม่ชอบเขามากเลยเลยค่ะ แม่บอกว่าแม่อยากจะให้ป้าน่ะหาผู้ชายหล่อๆแบบนี้ให้หนูบ้างนะคะ เข้าใจหรือเปล่า
ก็บอกแม่ไปเลยว่าป้าหาคนดีๆกว่านี้ได้นะ โอเคไหมจ๊ะ
เอาแบบนี้นะ
อืม
ทำไมไม่ให้คุชบูแต่งงานกับพริตวีไปเลยล่ะ ป้าจันกี ป้าใจดีมากค่ะ ถ้าหนูเจอเขาก่อนก็ดีสิ
โอเคจะไว้หาคนดีๆให้นะ เชื่อป้าเถอะเข้าใจไหมไหนพี่หาอะไรกิน เดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้กินนะ รีบไปเลยนะเร็วเข้า
ค่ะ
เมื่อกี้ว่ายังไงเนาะ
ออกมาเปล่านี่เปล่า ฉันว่าฉันลืมว่าฉันมาทำไมอ่ะที่จริงพี่ชายถามหาเธอนะเขาบอกว่าเขาอยากให้เธอช่วยชิมอาหารสักหน่อยนึง
ฉันไปแน่จันกี เธอจะบอกอะไรเนาะ ฉันรู้นะว่าเธอไม่พอใจที่ปีตาจะแต่งงานกับพริตวีเขาแล้วถ้าเธอไม่พอใจเนี่ยเธอก็ไป รอที่บ้านก็ได้นะฉันจะคุยกับเธอทีหลังหลังจากปีตาไปบ้านพริตวีแล้ว เข้าใจไหม
อ้าวซาร่ายินดีด้วยนะคุณคงจะมีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อ๋อค่ะ
ฉันไม่พอใจหรอกนะ แต่ว่าฉันจะอยู่ที่นี่ฉันไม่ไปไหนแน่ฉันจะเอาไปบอกทุกคนว่าฉันไม่พอใจกับงานแต่งในครั้งนี้เลย
โอเคค่ะ
ผมโกหกคุณนะครับ ความจริงก็คือ 90% เลยนะครับ ที่คนไข้จะไม่ฟื้นจากอาการโคม่ายังไงก็ไม่หายหรอกครับ
ครัน ฉันว่าปิตาเนี่ยอยากจะแก้แค้นเธอนะ ปิตาเลยว่าลุงมาเฮดแล้วไล่ลุงออกจากบ้านแบบนั้นน่ะ เหมือนกับที่เธอเคยไล่ปิตาออกไปจากบ้านยังไงเล่ามันอาจจะมากเกินไปนะจนลุงมาเฮดรู้สึกเสียใจ ลุงมาเฮดก็เลยต้องเจออะไรแบบนี้นะสิ
แต่ปีตาจะเป็นของฉันตลอดกาลและฉันมีสิทธิ์คนเดียวที่จะได้เข้าใกล้ปีตา จะได้กอดปีตา แล้วก็จะเข้าห้องหอ
อย่างนั้นสินะ มันคือการแก้แค้นของปีตาแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ปีตากำลังจะแต่งงานกับไอ้พริตวีหน้าแพะนั่น ปีตาต้องอยู่กับคนต่ำๆชั้นต่ำตลอดกาลงั้นก็ดีแล้วล่ะ แบบนี้มันก็ดีแล้วล่ะ ปีตาจะได้เสียใจที่แต่งงานกับมันแล้วต้องใช้ชีวิตกับคนต่ำๆแบบนั้น ฮะมันเองก็สารเลวมานานแล้วหลังจากแต่งงานก็คงจะเลวกว่าเดิมแน่นอน ดีแล้วล่ะปีตาสมน้ำหน้าเธอสมน้ำหน้าเธอสุดๆเลยคู่ควรแล้วล่ะ
ชิสตี้ ฉันดีใจมากเลยวันนี้น่ะดีใจ
อ๋อเหรอเธอดีใจอะไรอ่ะฉันไม่เห็นจะเข้าใจตรงไหนเลยเนี่ยดีใจอะไรเหรอ
นี่สมัยก่อนเธอไม่ชอบฉันฉันรู้นะ แต่ตอนนี้เธอมาเดินข้างฉันเธอกำลังรับแขก เธอดูแลฉันอยู่เธอไปหาฉันถึงห้องเพื่อรับฉันไปยังพิธีช่างใจดีนัก ทำไมถึงเปลี่ยนไป หรือว่า ญาติของเธอน่ะ พูดให้เธอยอมเชื่ออย่างนั้นหรือเปล่าล่ะเธอไม่สบายใจเหรอ หลังจากได้ฟังญาติของเธอพูดถึงลูกเขยคนนี้
เธอเข้าใจผิดแล้วล่ะแต่เธอจะเชื่ออะไรก็เรื่องของเธอนะแล้วแต่เธอเลยฉันไม่แคร์ ตามสบายเลยตามใจ
ฉันดีใจมาก ดีใจจริงๆแต่เธอดูไม่พอใจมีอะไรชิสตี้ทำไมไม่พอใจ เธอไม่ชอบฉันใช่ไหม โดยเฉพาะวันนี้ ไม่พอใจที่ฉันมาแต่งงานนะใช่ไหม
ทุกคนก็รู้ดีนะ ไหนมีอะไรใหม่จะพูดบ้างไหม
แต่หลังจากนี้เธอต้องชอบฉันแล้วล่ะ ต่อให้เธอไม่ต้องการก็ตามนะ
ฮะงั้นเหรอ
ใช่ เธอต้องยอมรับฉันต่อให้ไม่อยากจะยอมรับ รู้ไหมทำไมเพราะฉันกำลังจะแต่งกับพี่สาวเธอไงปีตาน่ะเธอต้องเรียกฉันอะไร พี่ชายจ๋า
พี่ชายจ๋างั้นก็ฟังให้ดีนะ มีอีกอย่างหนึ่งที่ฉันยังไม่ได้บอกเธอ งั้นฉันจะบอกเธอเลยดีกว่านะ เธออยากจะรู้ไหมล่ะว่าอะไรอะฮะฉันจะบอกให้รู้ไหมว่าทำไมฉันถึงไม่ชอบเธอ ฉันไม่ชอบเธอ เพราะว่าฉันรู้ว่าเธอน่ะเป็นคนยังไง เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะเธออาจจะดูดี แต่เธอน่ะจิตใจดำแล้วก็สกปรกมากเธอแกล้งทำเป็นคนที่ตัวเองไม่ใช่ เธออาจจะหลอกคนอื่นได้นะแต่ว่ากับฉันแล้วก็คาราน่ะ อ่านเธอออกอยู่แล้ว
พอละชิสตี้ พอ หยุดพูดต่อนะ ฉันโดนเธอหยามมามากแล้วและฉันจะไม่ทนอีกแล้วนะ ถ้าเธอกล้าว่าฉันแล้วก็ฉันก็จะจัดการ
อะไร
รู้ไหมจะทำอะไร
แล้วจะทำอะไรล่ะ
เธอจะสร้างเรื่องที่แท่นพิธี โอเคนะ เธอมาจากฝั่งปีตา เธอก็รู้ชื่อเสียงฝ่ายหญิงน่ะสำคัญ มันบอบบางเหมือนกระจก และมันก็แตกได้ง่ายมากเลย วันนี้มีคนมางานเยอะ เพื่อนเธอครอบครัวเพื่อนบ้านทุกคน และฉันไม่คิดว่าเธออยากให้ฉันก่อเรื่องต่อหน้าทุกคน ใช่ไหมหรือถ้าอยากลองดีก็ลองดูสิ ฉันจะได้สั่งสอนเธอ
พริตวีจ้ะ ไปกันเถอะลูกหลวงพ่อมาแล้วล่ะ
ครับแม่ ไปสิชิสตี้ โอ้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 
พริตวีเอ้า
พริตวี
อ๋อนี่เธอล้มได้ยังไงเนี่ยเจ็บไหมอนาคตพี่เขยของฉันลุกขึ้นเร็วเข้าลุกลุกลุกเร็วเร็วนี่
นั่น โอเคไหมเนี่ยฮะ เป็นอะไรไหม
ลุกขึ้นลูกลุกขึ้นมา
นี่ ยืนขึ้นยืนขึ้นเร็วเข้า
เร็วเข้า นี่
นี่
อ่ะแม่
เป็นอะไรมากไหมเนี่ย
ระวังนะ
โอ้โหเป็นไงบ้างชุดยับหมดเลยเนี่ย
โอ้ยโอเคหรือ
โอเคไหม
เสื้อผ้าพังหมดแล้วมาเดี๋ยวฉันช่วยเองนะ
เปล่าลูก
นี่โอเคเดี๋ยวฉันช่วยเอง
โอ้ย
นี่เธอมากกว่ามั้ง ที่ไม่รู้จักฉันดีนะ อย่ามาประมาทฉันเกินไปนะ แล้วก็อย่ามาลองดีกับฉัน
นี่เอิบใส่ให้เขาหน่อยก็แล้วกันนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้นี่พริตวีหลวงพ่อบอกให้ไปที่แท่นพิธีเนาะ เออเนี่ยพริตวีโอเคหรือเปล่า
ผมโอเคครับป้า ผมจะวางแผนอย่างระวังเอง
ทำลายความสุขของบ้านฉัน ฉันจะไม่ยอมให้เธอมีความสุขแน่นอน ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปเธอต้องโดนลงโทษ ให้เหมือนกับที่เธอทำให้บ้านฉันทรมานเธออยากแต่งงานกับไอ้พริตวีมากใช่ไหม เฮ้ย งั้นก็คอยดูให้ดีว่าฉันจะทำอะไร ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันจะไม่ยอมให้เธอ ได้แต่งงานกับไอ้พริตวีบ้านั่นแน่นอน เธอทำลายความสุขของบ้านเรา เราจะทำลายความสุขของเธอบ้าง เธอไม่รู้หรอกว่าฉันจะทำอะไรกับเธอปีตาโรล่าเธอจะต้องไถ่บาปที่เธอทำเอาไว้เธอต้องทรมานไปตลอดชีวิตของเธอฉันขอสัญญาเอาไว้เลย
เอ้นี่ ทำไมเจ้าบ่าวยังไม่มาอีกทุกคนรอเขาอยู่นะแล้วพริตวี ป้าครับเรารอเขานานแล้วนะครับเจ้าสาวเราก็ยังไม่เห็นเลย เราได้ยินว่าเธอสวยมากนะครับ
นี่ก็สวยสิคะสวยมากเลยถ้าแกได้เห็นนะฉันบอกเลยว่าแกจะทึ่งกันหมดฉันบอกเลยว่าเจ้าสาวสวยเหมือนเจ้าหญิงเลยล่ะฉันรับรองได้เลยสวยมากๆเลยล่ะจ๊ะ
สวยมากจริงๆด้วย
ใช่สวยมากสุดๆเลย
แม่ ผมอยากแต่งงานบ้าง
อะไรกัน นั่นมันน้องเจ้าสาว อ้าวพริตวีจ๊ะขาไปโดนอะไรมาเนี่ยเดินขาเป๋เฉียว
อ๋อเขาหน้าทิ่มนะคะป้า
อะไรเนาะ
หนูหมายถึงเขาล้มนะคะคือว่า เขาล้มแล้วก็เผลอทำตัวเองบาดเจ็บเข้าอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรนะคะเขาโอเคดีค่ะ
ซาร่าคะนี่หลานชายของฉันนะคะ
เออคะ
และนี่ก็หลานชายของสะใภ้นะคะและนี่ก็แม่ยายของพริตวีจ้ะ
สวัสดีจ้า
และนี่น้องสาวของเจ้าสาว
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อินหน้าแพะนั้นมันยิ้มทำไมนะ มันคิดจะทำอะไรของมันอีกกันแน่นะฉันละสงสัยจริงๆเลย
ช่วยเรียกเจ้าบ่าวมาทีนะครับได้เวลาแล้ว
โอ้ครับท่านได้เลย
พริตวีไปเลยจ้ะ
ครับป้า
อ๋อแม่
โอ้ชิสตี้เป็นอะไรหรือเปล่า
นี่เธอเหยียบเท้าฉันทำไมเนี่ย
งั้นเหรอโอ้พระเจ้าฉันอาจจะลืมดูขอโทษทีไม่ได้ตั้งใจ
โอ้พริตวีจะรู้อยู่ว่าไม่ได้ตั้งใจเนาะ
ครับ ขอโทษนะชิสตี้
เอ้ย
คือเท้าฉันปวดฉันก็เลยเดินเป๋เผลอไปเหยียบเธอ ขอโทษนะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่เป็นไรนะขอโทษนะ
ฉันโอเค
เอาอย่างนี้ พาฉันไปแท่นพิธีสิ คือฉันปวดเท้าเดินไม่ไหวนะ ช่วยหน่อยนะ
ชิสตี้ ช่วยหน่อยสิแม่ โอเค งั้นก็มาสิ
คิสตี้มันไม่ง่ายหรอกที่จะชนะฉันแล้วลอยหน้าลอยตา ครั้งหน้าก็ระวังให้ดีคอยดู เอาไม่เป็นไรฉันไปเองได้ ขอบคุณมาก ไปก่อนนะ
อ๋อ แสดงว่ามันตั้งใจจริงๆสินะ มันตั้งใจจะเหยียบเท้าฉันนี่นะ อีกหน้าแพะนี่มันเย่อหยิ่งนักนะ คิดว่าตัวเองเก่งนักเหรอ
ผมจะเริ่มพิธีแรกให้นะเรียกเจ้าสาวมาด้วยนะครับ
โอเคค่ะ
กฤติกาเธอมาตั้งแต่ตอนไหนเมื่อกี้น่ะไหนเธอมานั่งก่อนสิ การเรียนของเธอเป็นยังไงบ้างล่ะ ก็ดีนะดีเหรอ แต่ฉันคิดว่าอีกไม่นานฉันก็ต้องกลับแล้วล่ะ อะไรนะเธอเพิ่งจะมานะจะรีบกลับแล้วเหรอใจเย็นนะฉันหมายถึงหลังสอบเสร็จนะเพราะว่าฉันมั่นใจว่าฉันน่ะจะต้องสอบได้ดีแน่ๆอย่างนั้นเหรอ ดีเลยนะมาฮิรา เป็นอะไรเธอดูเครียดนะ ไม่นี่มาฮิราบอกมาว่ามีอะไรกฤติกา ฉันมาถึงที่นี่แล้วฉันคิดว่าทุกอย่างมันน่าจะเหมือนเดิมนะ เธอเข้าใจฉันไหมฮะ ก่อนหน้านี้เราสนุกกันมากแค่ไหนฉันยังจำได้ดีเลยนะมาฮิราสมัยก่อนเรายังเด็กนะแต่ว่าตอนนี้เราไม่รู้สิฉันคิดว่ามันยังแปลกๆอะนะ ฉันอยากจะให้คารานช่วยเซ็นหนังสือนี่ให้หน่อยอะแต่ว่าฉันยังไม่กล้าที่จะเข้าไปหาเขาเลยสักนิด ลายเซ็นเขาเนี่ยนะจะเอาเหรอ เอามานี่มาไม่เอาให้เองนะ
ฉัน ไม่เอาไม่
นี่เดี๋ยวก่อนนี่มาฮิราเดี๋ยวก่อนคือที่จริง โอ้น่ารักอะอันนี้กฤติกา ที่จริงฉันทำตัวเป็นแฟนคลับบ้าๆไปเองอะนะคือ เดี๋ยวนี้คารานเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีด้วยนะ ฉันไม่อยากจะให้เขามองฉันแปลกๆอะนะเธอช่วยฉันมาฮิรา เธอเลิกพูดเลยนะฉันจะเอาไปให้คารานเองเอามานี่เลยมานี่ไม่เอากฤติกา
มา
ก็แค่ลายเซ็นเองนี่ <laughs> เอามานี่มาเรื่องมาบ้าเดี๋ยวฉันเอาไปเองได้ไม่เป็นไรมันก็แค่นั้นแหละใจเย็นเนอะใจเย็นๆไม่เป็นไรมาฮิราถ้าเธอทำได้เธอคงจะไปหาเขานานแล้วล่ะแต่ว่าเธอไม่กล้า
ไร
เพราะทั้งๆที่เธอเป็นแฟนคลับของเขาเธอก็ยังเขิน ไหนมากับฉันเลยนะเดี๋ยวฉันจะไปขอให้เองเชื่อฉันมานี่
ไม่ แต่ว่ากิติกา
มาสิมาฮิรามาเร็ว
คือ
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะหยุดงานแต่งงานของปีตาได้ยังไง แต่ว่าฉันต้องทำให้ได้
คารานฟังฉันก่อนสิ คารานเซ็นลายเซ็นให้หน่อยสิหมายถึงให้มาฮิราน่ะ เซ็นให้หน่อยนะนี่ไง
เอาไว้ทีหลังนะ ตอนนี้ฉันไม่ว่าง
นี่คาราน เขาเป็นอะไรน่ะเขาไม่เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนฉันรู้ว่าทำไม อะไรเหรอ มันอธิบายยากไงเธอไม่เข้าใจหรอก มันพูดไม่ง่ายเลย
ทำไมพริตวีไม่ยอมรับสายของฉันนะ บ้านหลังนี้ก็ใหญ่แต่กลับมีคนเต็มไปหมดเลยต้องมีคนมากวนขัดจังหวะฉันอยู่ตลอดเวลาว่าได้โอกาสคุยกับพริตวีแล้วแล้วทำไมถึงไม่ยอมรับสายเนี่ย จะแต่งงานกับปิตาไปทำไม นี่โปรดเถอะอย่าแต่งงานกับปิตาเลย เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยฉันห้ามเธอแล้วนะพริตวีเธอจะหลอกฉันไม่ได้ ไม่ได้เลยนะพริตวีฉันห้ามเธอไปแล้ว เธอจะมาหักหลังฉันแบบนี้ไม่ได้นะ วีรับสายสิพริตวี ฉันเป็นของเธอแล้วเธอก็เป็นของฉันเธอจะทำอะไรบ้าๆแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย เธอจะแต่งงานกับคนอื่นไม่ได้นะ รับสายฉันสิ
ฉันกำลังทำพิธีแท้ๆยายบ้าได้โทรมาไม่หยุดเลยไม่รู้จักหยุดหย่อนซะบ้าง น่ารำคาญชะมัด เมื่อไรจะเลิกโทร นี่
พริตวีมันกำลังตลบหลังฉันใช่ไหม มันไม่ยอมรับสายของฉันเลย เธอเป็นของฉันนะพริตวี จะแต่งงานกับปีตาไม่ได้เป็นอันขาด ฉันไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น
ฉันไม่ยอมให้เธอแต่งงานแน่นอนปีตา เพราะฉันนี่แหละจะหยุดงานแต่งงานนั่นเองฉันนี่แหละ
ไม่ฉันยอมให้งานนี้เกิดขึ้นไม่ได้ ฉันไม่ยอมให้ปีตาแต่งงานกับมันแน่นอนเลยล่ะ ฉันจะไม่ยอมให้ปีตาทำลายชีวิตของตัวเองเด็ดขาดเลย แม่อาจจะว่าเราได้ แม่อาจจะลงโทษเราก็ได้แต่ว่ายังไงเราก็ต้องหยุดงานแต่งงานนี้ให้ได้อะ ฉันไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนไม่มีทาง
ฉันอยากให้ปีตาเป็นของคารานเขาคนเดียว ไม่ใช่ของไอ้หน้าแพะเจ้าเล่ห์นี่มันไม่เหมาะกันเลย
มีอะไรหรือเปล่า
ถ้าปีตาพูดว่าเปล่าก็แปลว่าเปล่าแหละ เชื่อสิไม่มีอะไรหรอก